สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พบกับพี่ดาอีกแล้วนะคะ สาวปากช่องในเยอรมนีค่ะ วันนี้พี่ดามีเรื่องจะมาเล่า แล้วก็มาตอบคำถามนะคะ ก็คือช่วงนี้มีเพื่อนๆบางคนอยากรู้ว่าทำไมเมียฝรั่ง ทั้งในยุโรปทั้งในอเมริกาจึงชอบทำ YouTube กันนักหนา แล้วก็มีไว้เล่าประสบการณ์เหรอ แล้วได้เงินจาก YouTube ใช่ไหม เขาไม่เข้าใจจริงๆค่ะ วันนี้พี่ดาในฐานะอดีตเมียฝรั่งนะคะ อาศัยอยู่ที่เยอรมนีมาร่วม 26 ปี ขอตอบคำถามนี้ด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือว่าค่ะ การที่เรามาอยู่ยุโรปนะคะ คือตัวดานะคะมาอยู่ยุโรป แล้วก็มันคืออะไรล่ะ มันคือโลกกว้างแล้วค่ะ โลกกว้าง แล้วโลกสมัยนี้มันมีการให้เราออกมาแสดงตัวตนผ่านออนไลน์ ไม่ว่าจะทาง Facebook Instagram YouTube ที่สำคัญมันก็ทำให้เราได้ฝึกฝนตัวเอง ได้นำเสนอในสิ่งที่ตัวเองอยากนำเสนอ แล้วก็ถ้ามีคนดูชอบ แล้วมีผู้ติดตามเยอะๆ พวกเราก็จะได้เป็นค่าตอบแทน ไม่ว่าทาง Facebook ไม่ว่าทาง Instagram ไม่ว่าทาง TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ อันนี้มันเป็นเรื่องอะไรล่ะ ของโลกยุคใหม่นะคะ พี่ดาจะขอบอกว่า อันนี้คือเรื่องของโลกยุคใหม่ที่มีเวทีให้เราขึ้นมาแสดงนะคะเพื่อนๆ มันคือการแสดงใช้ชีวิตประจำวันของเรา ไปเก็บเห็ด ไปตกปลา ทำอาหารกิน ทำกับข้าว ทำงานฝีมือ ทำทุกอย่าง แล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ พี่ดาจะขอบอกนะคะ ไม่ใช่เฉพาะอยู่ที่ยุโรปหรืออเมริกา คนไทยที่เขาเห็นว่าการเข้ามาทำ YouTube มันคือการนำเสนอ มันคืองาน ทำต่อไปเรื่อยๆ ขยันทำต่อไปเรื่อยๆ มันก็ย่อมมีผลงาน และสร้างความเก่งให้กับร่างกาย ขอใช้คำว่าเก่งนะคะ คือการนำศักยภาพของตัวเองออกมา อย่างเช่นการพูด จากคนพูดเร็ว ก็เป็นคนพูดช้าขึ้น จากคนที่พูดอะไรล่ะ สาระน้อยก็มาเป็นสาระมากหน่อยนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ว่า คือสรุปแล้วก็คือการนำเสนอทาง YouTube ของคนที่ทำ YouTube เหตุผลหลักก็คือค่ะ ชอบนะคะ เมื่อก่อน พี่ดาก็เป็นคนชอบแบ่งปันอยู่แล้วมีความรู้เรื่องสุขภาพมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมโลก พี่ดาก็จะแบ่งปันในสิ่งที่พี่ดารู้ แล้วที่สำคัญพี่ดาภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทย ไม่ว่าพี่ดาจะไปอยู่ที่ไหนเห็นคนไทยที่ไหนเรามองตากันนะคะเพื่อนๆเราจะมีความสุขเราจะยิ้มผ่านสายตาแล้วเราก็จะพูดออกมาคนไทยหรือเปล่านี่มันเป็นอะไรที่ว่าเป็นมรดกตกทอดนะคะของความเป็นไทยไม่ว่าเราคนไทยจะตกไปอยู่ที่ประเทศไหนเราก็ไม่ลืมที่จะรักกัน มันเป็นอะไรที่พี่ดาภูมิใจมากสังเกตอย่างเช่นพี่ดามาอยู่เยอรมนีได้ร่วม26ปี เปรียบเทียบกับบ้านเรา สรรพนาม ที่ใช้แทนตัว ถึงบุคคลที่เราพูดถึงอย่างเช่นเจอกันในท้องตลาด น้าน้าน้าพี่วินมอไซค์น้องเนี่ยมันเป็นคำอะไรที่ ชุ่มชื่นหัวใจพี่ดาตลอดค่ะเวลาพี่ดามาอยู่ต่างประเทศนานแล้วเนี่ยรวม26ปี ที่เยอรมนีมันไม่มีของแบบนี้นะคะที่จะไปเรียกพี่หรือ Onkel หรืออะไรแบบเกลื่อนกลาดไปทั่วประเทศไม่มีนะคะขอยืนยันนะคะเพื่อนๆซึ่งมันเป็นความภูมิใจที่พี่ดาภูมิใจแบบไงล่ะจะพูดเมื่อไหร่ก็ภูมิใจเมื่อนั้นแล้วที่สำคัญนะคะ อาหารการกินการผลิตบ้านเราเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะถ้าเราขยันเราไม่มีวันอดตายเพื่อนๆคงเข้าใจนะคะว่าพี่ดาพูดถูกใช่ไหม แล้วที่สำคัญนะคะเพื่อนๆเรามาอยู่ต่างแดนเรามาอยู่ต่างประเทศ คนไทยมาอยู่ต่างประเทศไม่ว่าที่ไหนเราก็มีความรักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีใจที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันถ้าทำได้นะคะเพื่อนๆนะถ้าทำได้เราจะช่วยเหลือกันทันทีมันเป็นอะไรที่ว่าพี่ดาชื่นใจมากแล้วตอนนี้ยิ่งเราเข้ามาทำ YouTube เราจะ รู้จักกันผ่าน YouTube เยอะแยะมากรู้จักเพื่อน เราก็คบเพื่อนนะใครมีปัญหาเรื่องทำนู้นทำนี้ไม่ได้เราก็ปรึกษากันเนี้ยสร้างความก็เรียกอะไรสร้างความ เป็นงานเรียนงานด้วยกันผ่านการตอนแรกเข้ามานะคะ การมาเป็นยูทูบเบอร์ก็จะต้องทำวิดีโอเสร็จผ่านกฎหนึ่งก็คือสามารถพูดไลฟ์พูดสดได้แล้วก็ขึ้นไปพูดแล้วก็มีเพื่อนเข้ามาเขียนแล้วก็ตอบคำถามไปมันเป็นอะไรที่ว่า เป็นการสื่อสารถึงแม้ไม่เห็นหน้าเพื่อนๆเข้าใจไหมคะแต่ว่าไม่มีอันตรายแน่นอนพระพิดามั่นใจว่าเลือดไทยของพวกเราอ่ะไม่มีใครจะมาเรียกอะไรล่ะคิดร้ายกันแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอะไรล่ะ18มงกุฎก็เป็นอีกส่วนหนึ่งของเขาเราก็จะไม่ซีเรียสในด้านลบเพราะว่าการที่เรามาเป็นยูทูบเบอร์และทำ YouTube นี่คือการนำเสนอในเรื่องที่ดี นะคะเรื่องที่เป็นทางบวก ให้สำหรับผู้ที่มาชมวิดีโอของเรา เพื่อที่เขาจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะไม่ใช่ว่า สิ่งที่เราชอบเสมอไปแต่สิ่งที่เราชอบเราก็นำเสนอเหมือนกันแต่ว่าอันดับหนึ่งก็คือผู้ชมได้อะไรเพื่อนๆที่เข้ามาชมได้อะไรอันนี้เป็นหัวใจของยูทูบเบอร์ที่จะต้องเข้าไปจัดการจุดนี้และตีไข่ตัวนี้ให้แตกนะคะทีนี้พี่ดาก็จะ พูดถึงว่า แล้วก็ YouTube หรือว่า TikTok Instagram Facebook เนี่ย มันสามารถมีรายได้เป็นผลตอบแทนซึ่งมันไม่มากนะคะเพื่อนๆไม่มากเลยค่ะขอบอกนะคะมันเป็นอะไรที่ว่า เราไม่จำเป็นต้องทำก็ได้แต่เราจะไม่ทิ้งโอกาสนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะพวกเราจะไม่ทิ้งโอกาสเพราะว่าจะเงินเล็กเงินน้อยสะสมเก็บเข้ามามันจะเป็น passive ค่ะ passive income ก็คือไม่ทำมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆจากการ มีโฆษณาเข้าไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปดูวิดีโอของเพื่อนที่ผ่านกด YouTube แล้วมันจะมีโฆษณาเด้งเข้ามาเพื่อนๆก็อย่าไปกดข้ามโฆษณานะคะพวกเราก็จะได้กระตังด้วยค่ะกระตังเล็กๆน้อยๆสะสมเล็กๆน้อยๆนะคะ ซึ่งมันไม่เยอะนะคะซึ่งมันก็ดีกว่าอะไรล่ะทำไม่ได้ทำแล้วไม่ได้ทำแล้วได้ดีกว่าแน่นอนนะคะที่สำคัญนะคะ ถึงมันจะเป็นเงินน้อยเงินไม่เยอะ แต่ว่าบางครั้งเราเอาเงินไปฝากธนาคารนะคะเพื่อนๆเราได้ดอกน้อยมากอันนี้เราไม่ได้ ต้องเอาเงินไปฝากธนาคารเราเพียงแต่นำเสนอในเรื่องที่ว่าอาจจะมีประโยชน์กับผู้ชมนะคะเพื่อนๆหรือเพื่อนพี่น้องที่เขาเข้ามาชม การพูดการนำเสนอการแบ่งปันการทำอาหารให้ดูอย่างง้นอย่างนี้มีสารพัดที่เราสามารถจะนำเสนอผ่านช่องทางของ YouTube Instagram Facebook TikTok ได้หมดเลยค่ะแล้วมันเป็นอะไรที่ว่า ถ้า เราทำไปเรื่อยๆแล้วมีไอเดียเกิดขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆไอเดียของคน นำเสนอนักนำเสนอหรือเรียกง่ายๆก็คือ ยูทูบเบอร์เหมือนพวกเราที่เราผ่านกฎแล้วเราเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยเราจะมีไอเดียใหม่ๆเสนอในการนำเสนอนะคะไม่ว่าจะขายของออนไลน์ผ่านYouTube ของตัวเองหรือขายสมมุติว่าคนที่อยู่เมืองไทยเนี่ย ขายพงขายผักเนี่ยผ่าน YouTube ได้หมดขายผ่าน Facebook Instagram ได้หมดนะคะเพื่อนๆอันสรุปก็คือมันคือโลกยุคใหม่ที่ มีเวทีให้เราออกมาแสดงในสิ่งที่เรา จะต่อยอดไปในเรื่องดีแล้ว ก็อาจจะเป็นรายได้เข้ามา เยอะขึ้นเยอะขึ้น ใช่ค่ะพวกเราทำเนี่ย เราไม่ใช่คนดังไม่ใช่คนเก่งเท่าไหร่แต่ อย่าข้ามนะคะการฝึกฝนเรื่อยๆสักวันพวกเราจะทำให้คนชอบสักวันคุณก็จะดูเรานะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเพื่อนๆที่ถามมาพี่ดาขอตอบอย่างนี้นะคะตอบด้วยใจนะคะตอบด้วยใจในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่พลัดบ้านพลัดเมืองมาอยู่ถึงเมืองนอกนะคะเราอยู่เมืองนอกเราต้องต่อสู้มากมาย เราทำงานที่นี่เราได้เงินค่าการแลก อัตราการแลกเงินเทียบกับบ้านเราเราได้เยอะนะคะ แต่ว่าการที่พวกเราเข้ามาทำ YouTube มันคือเราชอบค่ะเพื่อนๆขอสรุปนะคะเราชอบและการนำเสนอของทุกคนแล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันส่วนสไตล์พี่ดานะคะพี่ดามีเรื่องความรู้อะไรพี่ดาก็จะแบ่งปันไปถ้าพี่ดาอยู่เยอรมันเยอรมันเขาเป็นยังไงอย่างงู้นอย่างนี้พี่ดาปลูกผักในเมืองเยอรมันพี่ดาออกกำลังกายในเยอรมันพี่ดาสู้ความหนาวในเยอรมันพี่ดาวางแผนอนาคตแบบไหนพี่ดาจะนำเสนอหมดนะคะเพื่อนๆมันไม่จำเป็นหรอกนะคะเพื่อนๆที่มีคำถามว่าการที่ผู้หญิงไทยหรือเมียฝรั่งมาทำ YouTube เพื่อเล่าประสบการณ์เหรอ อันนี้มันเป็นเรื่องเล็กน้อยมันขึ้นอยู่ที่ความพอใจว่าใครจะเล่าหรือไม่เล่านะคะซึ่งพี่ดาเป็นคนหนึ่งที่มองในด้าน บวกเสมอนะคะจะทำในด้านบวกค่ะใครทำผิดอะไรพี่ดาก็จะให้อภัยนะคะหรือผู้ไม่รู้พี่ดาก็จะอธิบายให้เขารู้นะคะเพราะว่าเราอะพี่ดาถือว่าเราคนไทยด้วยกันเราเป็นพี่น้องกันเราจะต้องรักกันนะคะเพื่อนๆสักวันเราก็จะต้องแก่เฒ่าเราได้สร้างความดีไว้ในโลกนี้บ้างไหมเราเข้ามาเป็นยูทูบเบอร์เรามีผลงานที่ ตรึงตาตรึงใจผลงานของเรา มีประโยชน์กับเพื่อนไหมนี่ค่ะสำคัญมากนี่คือหน้าที่ของยูทูบเบอร์แล้วหน้าที่ของความเป็นไทยหน้าที่ของความเป็นคนไทยก็คือรักกันไม่ว่าคนไทยจะไปอยู่ที่ไหนทั่วโลกนี้แหละค่ะเราสามารถทำ YouTube ได้หมดไม่เน้นแค่ยุโรปหรืออเมริกานะคะคนพี่น้องเราที่อยู่เมืองไทยก็ทำกันเยอะแยะเลยค่ะนะคะไหนจะคลิปกินไหนจะคลิปเก็บผักไหนจะคลิปทำสวนไม่จะเมียฝรั่งไม่เมียฝรั่งจะอดีตเมียฝรั่งหรือจะอนาคตเมียฝรั่งทุกคนสามารถทำได้หมดนะคะเพราะว่าการที่เป็นเมียฝรั่งเราก็เป็นคนเหมือนกันนะคะเป็นคนเหมือนกันแล้วเราก็ทำงานหนักเก็บเงินของเราเพื่อกลับประเทศเราไปช่วยเหลือคนที่ไม่มีคนที่ทุกข์ที่ยากยังไงเมียฝรั่งก็ไม่ผิดแน่นอนค่ะเมียฝรั่งคือนักสู้นะคะพี่ดาขอบอก นะคะ นี่คือคำสรุปของพี่ดาก็คือนะคะสรุปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆที่อยากรู้ ต่อไปแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน ในเมื่อมีคำถามมาถึงยูทูบเบอร์เมียฝรั่ง พี่ดาก็เคยเป็นอดีตเมียฝรั่ง พี่ดาก็จะตอบมีสิทธิ์ตอบด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่ง พี่ดาก็เป็นคนไทยที่มาอยู่ยุโรปเหมือนกันค่ะ แล้วก็หวังดีกับทุกคน หวังดีแม้กระทั่งกับผู้ที่ถามมานะคะ ว่าน้องๆ โลกสมัยนี้เขาเปิดกว้างแล้วนะ ลองอะไรใหม่ๆนะ เพราะว่าพี่ดามาเป็นยูทูบเบอร์ตอนนี้พี่ดาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้วนะคะช่องไลฟ์สไตล์สาวปากช่องในเยอรมนีค่ะ พี่ดาเป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้ว ด้วยเวลา 8 เดือนนะคะ ใช้เวลา 8 เดือน แล้วก็พี่ดาก็เห็นว่าโลกสมัยเก่ามันไม่มีเวทีนี้ให้พวกเราได้มาแสดงอะไรแบบนี้ ให้มานำเสนอผลงานที่มันอาจจะมีประโยชน์กับผู้ชมนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นดาราคนดัง แต่เราก็สามารถนำเสนอในสิ่งที่เป็นตัวเรา ซึ่งจะอาจได้ประโยชน์กับผู้ฟังนะ ไม่มากก็น้อย การฝึกฝนจะทำให้เราพัฒนาขึ้นนะคะ ซึ่งพี่ดาเห็นยูทูบเบอร์บางท่านที่อายุมาก 60-70 บางครั้งอาจจะ 80 เขาก็ทำกันนะคะเพื่อนๆ โลกสมัยเก่าจะถูกโลกสมัยใหม่กลืนกินแล้วนะคะ ยังไงก็ตามให้ทันนะคะเพื่อนๆ ตามและสนุกไปด้วยกัน อย่าลืมนะคะ อะไรที่เป็นเวทีของโลกยุคใหม่ อย่าลืมนะคะ ลองแตะๆดูบ้าง ลองหาความรู้ เพราะว่าอนาคตไม่งั้นจะตกเทรนนะคะ เทรนนี้สร้างรายได้ได้อีกต่างหากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่ดาตอบคำถามให้เพื่อนที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องเมียฝรั่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือพี่ดาก็จะขอจบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ